ก็พอประมาณนะคะอ่า <coughs> แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะคะทำงานกับคนที่เป็นห้าดาวก่อนถ้าคิวชนกัน ไม่ใช่ว่าเลือกที่รักมักที่ชังนะคะ แต่คราวนี้เวลาสมมตินะคะห้าดาวคืออะไรคะบางคนบอกไก่ย่างป่ะ นะคะหิวพอดีเลยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาองค์กรท่านมีหลากหลายอะความตั้งใจไม่เท่ากัน นะคะสิ่งที่ทำไม่ใช่ว่าเลือกที่รักมักที่ชังห้าดาวไม่ได้ประเมินอะไรเดี๋ยวจะมีวิธีการประเมินว่า downline คนไหนเป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวและห้าดาวแล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยได้เองอดีตได้อาจจะเคยเป็นหนึ่งดาวคุณนกคุณนกตามมาก็ไม่มานู่นนี่แต่วันหนึ่งสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนแล้วก็กลับมาเป็นห้าดาวได้ อย่างเงี้ยนะคะดังนั้นต้องวิเคราะห์และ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 วิเคราะห์วิเคราะห์แบบสักเดือนละครั้งอะว่าสถานการณ์ตรงนี้แต่ละองค์กรสองดาววันนี้ติดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติคนที่เขาเป็นผู้นำจริงๆนะเขาจะไม่ค่อยมีติดเรื่องส่วนตัว แต่ว่าถ้าคนใหม่ๆเอ้ยเดี๋ยวขอเว้นก่อนนะเรื่องส่วนตัวเพราะอะไรคะเขาเป้าหมายชัดเจนอะพูดจริงนะเวลาทำงานประจำติดเรื่องส่วนตัวคุณเว้นวรรคได้เหรอ ยังไม่เว้นเลยอะแต่ธุรกิจสร้างความร่ำรวยให้บางทีเอ้ยติดปัญหาส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้ว่ากันนะคนใหม่แต่ถ้าคุณจะสำเร็จอะนะคะคืออะไรคะก็ไปจัดสรรดิปัญหามันมีอยู่แล้วว่าคุณบางทีต้องสร้างความสำเร็จให้มันเหนือปัญหาดิปัญหามันถึงจะหายไปถูกปะ เออ เออบางทีโฟกัสปัญหาหรือรอให้พร้อมก็บอกเลยคนสำเร็จทุกคนเขาก็ทำจากที่ไม่พร้อมอ่ะมันถึงจะเกิดความพร้อมถ้าคุณจะรอทุกอย่างมันพร้อมวันนี้คุณจะไม่ทำอะไรเลยอ่ะจนอายุเจ็ดสิบเอายังไม่พร้อมเลยอ่ะนะคะทุกอย่างมันปล่อยไปหมดแล้วอ่ะนะคะแต่คนสำเร็จวันนี้เขาทำทั้งๆที่ไม่พร้อมอ่ะ เขาก็ทำท่ามกลางที่มันมีปัญหาแหละแต่เขาโฟกัสเลยคะโฟกัสเป้าหมายไงนะคะดังนั้นถ้าลองดูเลยพวกห้าดาวเขาจะคิดแบบเนี้ย ฝนตกบางคนก็เป็นอุปสรรค นะคะนะแต่ว่าบางคนนี่ไม่ไม่มีอุปสรรคเลย นะคะเขาเขาตั้งใจอ่ะดังนั้นการทำห้าดาวเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลือกที่รักมักที่ชังนะแต่ใครที่เขาตั้งใจกว่าเขาทุ่มเทกว่าถ้าคิวชนกันคุณก็ต้องช่วยเขาก่อนถูกป่ะ เพราะเขาลงทุนขนาดนี้แล้วเขาตั้งใจขนาดนี้แล้วอ่ะเขาบุกบ่าฝ่าดงบางทีโหยโหยคุณนกเนี้ยแต่ก่อนอดีตนะก่อนจะสำเร็จเนี้ยแต่ก่อนก็แบบนะเลิกงานต้องมาตลอดนั่งรถเมล์สามต่อนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ก็เป็นเพราะว่าเขาเขาเขาไม่มีข้ออ้างไงวันนี้ก็เลยได้รถพอชคันงามเจ็ดสิบห้าล้านไปสวยงาม นะคะ เพราะตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นเขาแต่นั่งขึ้นรถเมล์สามต่อเลยอะแล้วขยันมากๆอะมันไม่ต้องรอความพร้อมหรอกมันไม่มีหรอกนะว่าจะต้องรอไอ้นู่นรอไอ้นี่รอไอ้นั่นนะคะนะยิ่งถ้าเราทำสำเร็จอะไอ้ที่ไม่พร้อมมันจะพร้อมได้เร็วขึ้นนะคะดังนั้นตรงนี้นะคะก่อนที่เราจะช่วยคนอื่นเนี่ยนะคะตัวเราเองก็ต้องขึ้นฝั่งให้ได้ก่อนก็คือทำกับจุดที่เร็วจุดที่เร็วคือจุดที่ตั้งใจค่ะ นะคะถามว่าบางทีคนมีศักยภาพดีไหม ก็ถ้ามีศักยภาพดีโอเคก็โอเคแต่ถ้าพูดจริงนะถ้าคนมีศักยภาพแต่เขาไม่ได้เข้าใจธุรกิจท่านไปนั่งเฝ้าก็เฉยๆบางทีเขาก็เป็นแค่ลูกค้า นะคะแต่ส่วนมากจะดูที่ตั้งใจ นะคะนะบางคนบอกหุ้ยพี่เขามีศักยภาพมากเลยแต่แบบเขาไม่ได้เข้าใจธุรกิจเราหรือจังหวะเขาไม่ใช่อ่ะท่านก็ไปนั่งเฝ้าไม่ได้นะคะท่านก็ต้องทำหลายๆจุดก่อนถูกไหมดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเราจะไปฝากความหวังไว้แค่หนึ่งสายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ นะต้องมีสายงานหลายๆสายต้องทำหลายๆจุด นะคะเพราะนี่คือธุรกิจของเราใครไม่พร้อมสุขภาพจิตเราต้องดีสังเกตเลยนะถ้าเรารู้สึกว่าวันหนึ่งมี downline คนหนึ่งเดินมาบอกเราพี่วันนี้หนูไม่พร้อมทำหนูขอหยุดก่อนถ้าท่านรู้สึกเหี่ยวตามเขาเมื่อไหร่ถ้ามีถ้าคนใหม่ไม่ว่ากันนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านมีน้อยไป นะคะท่านต้องอะไรคะท่านต้องรีบเดินหน้าแล้วล่ะนะคะแล้วก็เชื่อไหมหลายเคสเนี่ยนะคะเดินหน้าเดินหน้าไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวไอ้คนไม่พร้อมมันก็พร้อมหรือบางทีลืมไปเลยอ่ะว่าอ๋อมีคนนี้ <laughs> พอยุ่งอยู่ก็เลยเป็นลูกค้าไปก่อนก็เป็นไรรักษาสายสัมพันธ์ไปก่อนแต่ถ้าท่านรู้สึกต้องไปจิตตกกับเขาอ่ะที่จริงก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะถ้าเขาไม่พร้อมแต่ว่าถ้าเราเข้าใจธุรกิจอ่ะนี่คือธุรกิจของเรา นะคะท่านจะทำยังไงล่ะสมมตินะวันนี้ท่านเปิดร้านมายกตัวอย่าง ท่านลงทุนร้านค้าไปแล้วอะ หนึ่งล้านบาท นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นลูกค้าขาประจำของท่านคนหนึ่งเดินมาบอกว่าเราจะต้องย้ายไปอยู่อเมริกาแล้วนะเราคงไม่ได้ซื้อกับเธอแล้วนะเป็นไงคะปิดร้านเลยไหมเฟล ก็ไม่ใช่ถูกไหมก็หาเพิ่มดิ นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็แค่อะไรคะเราก็แค่ก็ทำเยอะๆอะให้มากพออะนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะช่วยคนอื่นด้วยเราเองต้องขึ้นฝั่งทำกับจุดที่ตั้งใจค่ะจุดที่เอาจริงและหลายๆจุด นะอย่าอย่ามานั่งรอไม่กี่คนอ่ะเดินหน้าเลยสมมตินายกตัวอย่าง น้องโสดาช่วงแรกเขาอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเราแต่ตัวเราต้องทำหลายจุด คนนี้สมมติของเราคือเรามั่นใจธุรกิจนี้ตอบโจทย์เราคือเลือกร้อยเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างนะแต่โสดายี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้ยกตัวอย่างพี่หนูแค่สิบเปอร์เซ็นต์พี่หัวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างนะคะอันนี้ไม่ได้จริงนะครึ่งสองเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างเนี้ย คือเอาจริงก็สองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ยกตัวอย่างนะสมมตินะคะถ้าสมมติเราไปไปเราอะคือเราอะร้อยอะถูกไหมดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องทำหลายๆจุดอย่างเงี้ย ต่อให้ใครไม่พร้อมอะเราก็ทำเพิ่มอะสุขภาพจิตเราก็จะดีอะค่ะนะแล้วองค์กรเราก็จะ move อะถามว่าถ้าไม่สมมตินะไม่มีใครพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์กับเราเลย แต่ช่วงแรกนะรวมกันแล้วได้สองพัน พี จี วี รายได้เสริมก็สองหมื่นกว่าบาทแล้วอยู่ได้ไหมคะ เริ่มอยู่ได้แล้วถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นเราเริ่มมีรายได้นะท่านว่าเราจะตื่นเต้นไหมเวลาพูดอะ ตื่นเต้น สิ่งที่เกิดขึ้นพอตื่นเต้นทำไมคะ มันก็จะเวลา present อะสปอนเซอร์มันจะมีพลัง นะคะแล้วก็เวลาติดตามท่านก็จะมีพลังมากขึ้นดังนั้นท่านต้องทำให้มากพอถ้าท่านทำไม่มากพอนั่งรอสองเปอร์เซ็นต์กับสี่เปอร์เซ็นต์อยู่สองคนอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ไม่มีรายได้อะ เพราะว่าอะไรคะจะช่วยกันนะโซดาคือเราอะ recruit เธอมา เราอยากให้เธอสำเร็จคือเราเป็นเพื่อนรักอนุบาลกันแต่เพื่อนไม่พร้อมอะ แล้วไปนั่งรอไปกันมาจะมีคนสำเร็จไหมล่ะ วันนี้ได้ก็โชคดีมีการตัดสินใจยืนหยัดและสำเร็จอะของคุณนกออนอนงอะแต่พูดจริงได้เห็นเขาชวนมาแต่แรกๆอะช่วงแรกแต่ก็มามั่งไม่มามั่งแต่ตัดได้ตัดสินใจมาทำจริงจังตอนคุณนกรายได้แตะแสนแล้วอะ เขามานั่งรอไหมอะโอ๊ยเป็นรุ่นพี่ที่ เอส ซี จี กูไม่พร้อมทำถ้ารอไปรอกันมาก็คงไม่มีใครสำเร็จแล้วอะ มันต้องเกิดจากคนยืนหยัดก่อนอะนะคะที่ตัดสินใจสำเร็จแล้วมันจะช่วยชีวิตได้อีกหลายคนนะคะ นะคะอ่าแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบอุ้ยตอนนั้นก็เสียโอกาสนะคิดเลยนะโหยถ้าต่อถ้าสมมติต่อให้ได้ไม่ทำนะคุณนกเขาก็เติบโตไปเรื่อยอ่ะแต่คนที่สำเร็จที่คุณนกดึงขึ้นอ่ะจะไม่ใช่เราไง แล้วส่วนคนที่เสียโอกาสคืออะไรเราและครอบครัวเราที่จะเปลี่ยนชีวิตอะ เราคงยังต้องตื่นตีห้านั่งทำงานก็ <laughs> นะก็ต้องขอบคุณการยืนหยัดของคนบางคนนะคะที่ทำให้เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะปรบมือหน่อย นะคะ นะเพราะว่า เชิญทำงานที่เดียวกัน <laughs> นะคะคุณนกนี่เป็นรุ่นน้องเนาะสมัยทำงานประจำเนาะแล้วแต่ก่อนก็ไม่เชื่อด้วยเพราะอะไรคะนกเด็กจบใหม่เรานี่ทำงานมาแปดปีนะคะก็จะมีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แหละแต่สิ่งที่สำที่เกิดขึ้นคือคุณนกเขาก็พิสูจน์ความสำเร็จอะนะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณต้องทำให้มากพอถ้าคุณชวนมากพอคุณจะเจอคนที่ใช่อ่ะแล้วเขาพร้อมไปกับคุณอ่ะ แล้วก็คุณก็ให้เกียรติคนที่ไม่พร้อมอ่ะถูกป่ะแต่ไม่ต้องไปด่าเขานะ นะว่าอะไรคะอ๋อไม่ทำเหรอเฮ้ย ไอ้กบชาบัวเอ้ย ไอ้กบในกะลาไอ้ชาล้นถ้วยไอ้บัวในโคลนตมไม่เห็นหรือไงธุรกิจเข้าใจป่ะคะมันจะเกิดโศกนาฏกรรมทางเครือข่ายได้ คือบางทีกูฮอตไง เอาเคยกันหมดแล้ว บางทีมันก็มีบ้านมันรู้สึกหงุดหงิดอะนะโอ้โหที่อย่างนี้เข้าใจป่ะแต่ว่าไม่เป็นไรกั้นอะ นะมาสิ่งไหนไม่ดีไม่พูด นะอ่ะแล้วก็คืนลงไป อ่าไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรจ้า เนาะเดี๋ยวไว้มีข้ออะไรดีๆเดี๋ยวบอกนะ แล้วก็ชวนคนเพิ่มโอเคปะ หัวเราะที่ทำกันจริง นะอ่ะแล้วก็เนี่ยแฟร์ที่สุดเนี่ยคือใครตั้งใจมากเราก็ช่วยเขาก่อนนะเพราะเขาก็แลกอะค่ะนะเออคือแบบบางคนก็มาไกลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าท่านรู้สึกว่าท่านอะต้องไปอุ้มใครบางคนอะเพื่อเขาสำเร็จอะ ท่านอุ้มใครไม่ได้หรอก เอส บี เอ ยังพออุ้มได้นิดหน่อยนะท่านอุ้มใครขึ้น ที บี เอ ได้หรอ ยากนะ เนาะถือว่าถ้าสมมติถ้าถ้าอุ้มมากๆนะเขาก็จะรักษามันไว้ไม่ได้อะ หรือไม่นะถ้าช่วงจังหวะเขาไม่พร้อมแต่เชื่อไหมถ้าเขาทำผ่านพลังพื้นฐานมาเยอะพอ ต่อให้บางทีบางสายไม่พร้อมช่วงจังหวะเพิ่งขึ้นนะแต่เขาจะรีบกลับมารักษาแล้วโตต่อได้ Executive Group ต่อได้อะ แต่ถ้าเราไปอุ้มเขาขึ้นอะนะคะไม่มีทางหรอกเขาต้องตัดสินใจสำเร็จด้วยตัวเขาเองอะ คือเราอะโค้ชได้แต่อุ้มใครขึ้นไม่ได้และให้เขาอยากทำไม่ได้ด้วย ให้เขาอยากทำได้แค่ระดับหนึ่งแล้วโคตรเหนื่อยเลยจริงๆเคยลองหมดแล้ว บางทีนะโอ้ยอยากอุ้มอุ้มแบบโอ้โห ถามว่าทำไมต้องอุ้มเพราะอะไรอย่างนี้รู้ป่ะเพราะอะไรป่ะสปอนเซอร์น้อย มันเลยรู้สึกว่าไอ้เนี่ยที่มีอ่ะคือกูใช่ที่สุดแล้ว <laughs> แล้วทำไมป่ะคะมันก็กดดันทั้ง up ทั้ง down อ่ะ คนขยันอยากทำก็กดดันไอ้คนขี้เกียจทำกับคนขยันก็กดดันเครียดทั้งคู่ ความขี้เกียจของคนขยันกับความขยันของคนขี้เกียจมันต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างนะเจอคุณกุ้งสุภตาหวยนี่โคตรแม่ขยันเลยขากวางเลยตอนนู้นทำนี่พี่รู้สึกว่าช่วงนี้พี่ขี้เกียจโอ้โหขี้เกียจคือกูได้ขนลุก แบบที่ของกูได้ขนขึ้นเต็มไปหมดเลย คือเขาคือเขาบอกเขาขี้เกียจโอ้โหนี่คือขี้เกียจของเขานะแต่บางทีดาวบอกว่าพี่หนูท้อมากเลยอะเหนื่อยมากช่วงนี้หนูนี่นะ คือบางทีเพิ่งทำไปได้หนึ่งเดือนเลยอยากไปตบไหล่แล้วบอกว่าเอ้ยรู้สึกมึงยังไม่ทำเลย เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นอีก คือถ้าจะท้ออ่ะนะคะพูดจริงๆหลักหมื่นอย่าเพิ่งท้อมันน่าเกลียด ใช่แต่ถ้าสมมติจะท้อก็หลักแสนแต่ก็ท้อพองามหมายเลยว่าคือท้อแล้วมันยังได้แสนนะเข้าใจว่าคือความท้อมันมีทุกระดับนะห้าแสนก็มีเพราะอะไรคะบางทีตั้งเป้าจะแปดแสนมันไม่แปดมันก็ห้าแสนก็ท้อระดับห้าแสนก็ยังดีท้อระดับแสนก็น่ารักแบบห้าพันท้อเงี้ยห้าพันอย่าเพิ่งท้อ มันไม่มันไม่สง่างามมันนะแต่เพิ่งท้อเร็วนะคะ นะท้อเขามีไว้ให้ใครถือคะโอ้ยเก่งมากเด้ เพราะอะไรคะ ถูกต้องเพราะอย่ามองขาตาลิงถือลูกท้อเราอย่าไปแย่งลิงถืออ่าดังนั้นนะถ้าท่านจะท้อไม่เอามันของลิงเข้าใจว่านะท่านก็จะไม่ท้อโอเคว่า shift focus แล้วทำไมนะจะท้อแล้วทำไมของลิงกูไม่เป็นลิงกูไม่ท้ออ่าอ่า นะนะ อ่าแล้วก็ แนวคิดในการวิเคราะห์องค์กรนะคะก็ <coughs> ทำงานกับจุดที่จริงจุดที่ใช่และจุดที่ทวีค่านะคะ downline ห้าดาวมีหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวและห้าดาวนะคะเขียนชาร์ตองค์กรและเขียนดาวเลยแล้วก็มาปรึกษากับ upline เลยว่าคนไหนคนไหนมีกากบาทเป็นห้าดาวคนไหนสี่ดาวสามดาวไม่ต้องให้ downline รู้นะ <laughs> นะคะแอบเขียนไว้เองแล้วก็ปรึกษาเฉพาะ upline นะคะเวลาปรึกษาเวลาเขียนองค์กรนี่เขียนยังไงคะ เขียนจากตัวเราขึ้นข้างบนหรือจากเราลงข้างล่างคะ ศึกษาองค์กรนะบางทีตกใจเลยเฮ้ยไม่เขียนไม่องค์กร upline เลย upline กี่สายกี่สายกูรู้หมด แต่องค์กรกูไม่รู้เลยลืมตาม <laughs> นะเขียนผิดงงนะคะนะเวลาเขียนเขียนลงข้างล่างองค์กรเราองค์กร up ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเขียนยิ่งกว่านั้นนี่บางทีเขียน sideline นี่อีก <laughs> อันนี้แสดงว่าอะไร นะอ่านะคะก็ ก็เสร็จแล้วก็ให้ทำงานนะคะกับจุดที่จริงใช่และทวีค่านะนะก็คือถ้าไม่ถ้าช่วงไหนคือช่วยทุกจุดแต่ช่วงไหนชนกันให้เลือกห้าดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวหนึ่งดาวไปเรื่อยๆแต่ถ้าช่วงไหนไม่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 ได้ชนแล้วเขามีเคสก็โอเคก็ก็ก็เอามาถูกไหมเพราะบางทีเขาพาคนที่ใช่มา แต่ว่าถ้าสมมติห้าดาวเริ่มเก่งแล้วเราก็แค่ไปเสริมเขานิดนึงเราก็ไปดูบางทีหนึ่งดาวแต่พาคนห้าดาวมาก็มีนะก็ต้องสแกนดีๆนะแต่ถ้าจังหวะเกิดมันชนกันจริงๆอ่ะอ่ะนะอันนั้นก็ต้องช่วยคนที่ตั้งใจให้สำเร็จก่อนสมมติเขาเขายังแบบต้องการการ tee up ต้องการความใหม่แต่ว่าถ้าเขามี up ที่แบบเป็นระดับสูงคอยดูแลอันนั้นก็ไม่ต้องห่วง อันนั้นคือเขาก็จะมี up ของ up เขาดูแลอยู่แล้ว นะคะอ่าอย่างแรกคือคุณสมบัติของคนที่จริงนะคะหนึ่งก็คือใช้สินค้าอย่างต่อเนื่อง เอาจริงก็คืออะไรคะเขาจะทุ่มเทในการใช้สินค้าค่ะ นะคะบางคนนะรายได้ในหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจอื่นรายได้หลักแสนแต่ใช้ เอ็กโฟ หลอดเดียว ยกตัวอย่างนะกับบางคนรายได้สองหมื่นอะแต่แบบอยากสำเร็จอะอยากให้แบบเปลี่ยนแปลงอะ คุณยอมแบบเงินออกอะเหมือนเหมือนที่คุณติ๊กปราณีบอกนะโบนัสออกหกหมื่นขอสามีเลยถวายจัดเต็มเลย คือก็ไม่ได้ให้ขนาดที่ว่าเฮ้ยคุณไม่มีต้องไปกู้แบงค์หนี้สินขนาดนั้นก็ไม่ได้ขนาดนั้นเข้าใจไหมแต่ถ้าจะไม่ใช้เลยอ่ะมันก็ไม่ได้อ่ะเข้าใจว่ามันก็แสดงถึงความตั้งใจที่จะสำเร็จของคุณอ่ะ นะคะเพราะคุณเพราะอะไรคะถ้าคุณใช้ปุ๊บมันทำงานง่ายไหมล่ะ ง่ายพอเวลาใครพามาอุ้ยอันนี้ใช้แล้วอันนี้ใช้แล้วอันนี้ใช้แล้ว บางคนจะไม่ใช้สินค้าบอกว่าจะกลิ้งโรออนจนขึ้น national เลย บอกมึงกลิ้งให้รอด เอส บี เอ แล้วกัน <laughs> เนาะคือเข้าใจว่าคือแบบ นะก็เอามีหลายรูปแบบจริงๆนะคะ เป็นไอเดียให้ใครว่าเดี๋ยว เป็นหัวเราะกันใหญ่ นะก็ก็ดังนั้นเนี่ยนะคะก็คือทุ่มเทในการใช้สินค้าถ้าพร้อมก็เออเลิกก็จัดจัดเต็มไปแล้วก็ทยอยนะคะเนาะจะได้มีประสบการณ์การใช้เนาะแล้วก็อันที่สองนะคะก็คือแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจ คือการทุ่มเทการทำธุรกิจนะคะคนที่ใช่ก็คืออะไรคะมีใช้สินค้าชวนคนฟังสื่อซีดีอ่านหนังสือเข้าเรียนอุ๊ยวันนี้ทุกคนอยู่ในข้อสามแล้วนี่ เย้ยเย้ ใช้สินค้าหรือยังคะ เริ่มชวนหรือยังคะเริ่มชวนแล้วนะคะบางคนยังใหม่อยู่ก็ยังไม่ได้ชวนเนาะอ่าเดี๋ยวก็เริ่มชวนแล้วก็พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่มีเงื่อนไข นะคะคือธุรกิจเนี้ยเก่งไม่กลัว นะคะกลัวไม่สม่ำเสมอนะคะและสิ่งที่สำคัญนะคะคือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คนสำเร็จทุกคนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเป็นคนที่มาถึงแล้วพูดไม่ได้ก็เป็นคนที่จับไมค์แล้วเป็นลมทั้งนั้น แต่ก็อะไรคะอยากสำเร็จไง ก็เลยลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำดิ เพราะว่าทำเราทำในสิ่งที่เราเคยทำเราก็ได้ในสิ่งที่เราเคยได้ ถ้าอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ก็ต้องลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ นะคะ upline เขาโค้ชให้คุณก่อน แล้วก็ถ้าคุณเป็น เอส บี เอ รีบจับไมค์หรือว่ารีบขึ้นใน House House Training เลยเพราะว่าคุณสั่นตอนเป็น เอส บี เอ มันยังดูน่ารัก ฮะจะขึ้น ที บี เอ แล้วปากกัน <laughs> ถ้าเป็น Executive Group แล้วยังสั่นอยู่ มันก็กระไรอยู่นะคะบางคนบอกไม่กล้าขึ้นตำแหน่ง <laughs> ขึ้นนะคะแต่หมายถึงให้คุณรีบฝึกใน House ได้มีโอกาสได้เริ่มฝึกได้พัฒนา
ถ้าหากคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ แบบนี้ และข้อมูลใหม่ๆจาก Winnership รีบกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะครับ เพื่อให้คอนเทนต์ดีๆจาก Winnership ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลานะครับ